เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน bestevil นะครับผมอยู่กันในเกม Marvel Future Fight นะครับซึ่งถามว่าผมเล่นเกมนี้ด้วยแหละครับใช่ครับผมเล่นนะครับแต่ว่าผมเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับนานที่ว่านี่ก็คือประมาณ 4-5 ปีเลยนะเกมนี้เป็นเกมที่นานมากๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ยังเปิดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะมีการอัปเดต patch อยู่ตลอดนะครับเวลาหนังเกี่ยวกับค่าย Marvel เข้าเนี่ยก็คือจะมียูนิฟอร์มใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่เข้ามานะครับซึ่งช่วงนี้ผมได้กลับมาเล่นนะครับประมาณ2เดือนได้แล้วนะครับประมาณ2เดือนผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นั่นแหละครับไม่เชิงว่าเป็นผู้เล่นเก่าหรอกมัน 4-5 ปีแล้วคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรที่เป็น <laughs> การสะสมของผู้เล่นเก่ามาเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นั่นแหละนะครับแต่ยังใช้ ID เดิมอยู่นะครับอาจจะเคยทำลงช่องไปมั้งผมจำไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับยูนิฟอร์มของ Spider-Man นะครับนี่เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ยูนิฟอร์มของ Spider-Man No Way Home นะครับก็นึกคึกขึ้นมานะครับอยากอัดเกมนี้ลงบ้างนะครับเพราะเล่นมาอยู่แล้วนะประมาณเดือน2เดือนนะครับนะพอ Spider-Man มาก็โอเคนะครับอินมากครับกับหนัง Spider-Man ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับ แนะนำให้ไปดูครับสนุกมากครับผมมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับไม่ spoil นะอันนี้คือไม่ spoil นะครับนะที่เห็นหลักๆก็คือตามใน teaser เลยนะครับมี2ชุดนี้นะครับอันนี้เป็นชุด Nanotech ใช่ไหมครับนาโนเทคโนโลยีนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นชุดเกี่ยวกับใช้เวทได้นะครับนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับ <coughs> ตัวละคร Spider-Man เนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีกิจกรรมที่สามารถเลือกตัว tier 3ได้ผมก็เลยเลือก Spider-Man มาเนี่ยเพราะคิดว่าเขาน่าจะเกิดสักทีนะครับใน patch นี้ก็กลายเป็นว่าเขาเกิดจริงๆครับ ติด meta เลยด้วยนะครับยูนิฟอร์มทั้ง2ยูนิฟอร์มนะ ทั้งSpider-Man เนี่ยชุด nanotech กับชุดเวทนะครับ ชุดเวทเนี่ยชุดดำนะครับผมก็เรียกชุดดำดีกว่าชุดดำเนี่ยเหมาะสำหรับลงบอสลง PVE มากกว่านะครับส่วนชุดแดงเนี่ยเหมาะสำหรับไว้ PVP เลยเนาะคือสู้เก่งมากครับ ถามว่า2ชุดนี้นะครับ skill ต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันที่ skill 4 skill เดียวเลยครับ <laughs> skill อื่นนะเหมือนกันเลย <laughs> แค่เปลี่ยนสีนะครับก็คือแค่ย้อมแมวนะครับย้อมแมวหมดเลยนะ1 2 3 5แล้วก็ ultimate เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ นะ skill ติดตัว skill พวกนี้ด้วยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ skill ที่4นะครับ skill ที่4ของ ชุดแดงแล้วกันนะครับ skill ของ ขอเรียกว่าชุดแดงนะ skill ที่4ของชุดแดงเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับ PVP นะครับส่วน skill ที่4ของชุดดำเนี่ยเหมาะสำหรับ ตีบอสนะครับประมาณนี้เลยนะครับ มี Time Fishing ด้วยนะครับ แต่ทั้ง2ยูนิฟอร์มเนี่ย ผมบอกเลยว่าตีบอสได้ทั้งคู่นะครับ นะ แต่ถ้าเอาไปลง PVP เนี่ย ชุดแดงเท่านั้น ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ชุดแดงเท่านั้นเอาไปลง PVP ชุดดำ PVP ไม่ได้ แต่ถ้าเอาไปลงบอสได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าคุณมีงบซื้อแค่ชุดเดียวนะครับ ซื้อชุดแดงเลยครับนะ <laughs> ครอบคลุมจักรวาลเลยครับนะโอเคครับของที่ผมใส่ให้เขานะครับ คุณผู้ชมดู stat ก่อนนะ บอกเลยว่าการ์ดผมเนี่ยยังไม่ค่อยแน่นอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้ damage แค่ประมาณนี้เนาะของคนอื่นอาจจะแรงกว่านะครับ อยู่ที่การ์ดด้วยเนาะ ส่วนอันนี้นะครับก็อัพเต็มไปอย่างที่เห็นนะครับ และอูรูยังไม่ได้ใส่นะถ้าใส่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ อันนี้ก็อัพเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเภทอะไรก็อัพไปตามสะดวกแล้วกันนะเซตก็จะใส่เป็นพลังความโกรธของฮักนะครับ อันนี้ใส่ยังไม่ได้ full มากนะครับ เพราะว่าของไม่พอนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับ ไม่เก่าแล้วแหละ ส่วนเกียร์นะครับ บังเอิญว่ามีเกียร์ชมพูพอดีนะครับ เกียร์นี้เหมาะมากครับสำหรับ Spider-Man นะครับ มีป้องกัน guard break นะครับ เอาไป PVP ได้ แล้วก็มี one time นะครับ เอาไปลงบอสได้ก็คือ ครบเครื่องจริงครับ ตัวเดียวลงได้ทั้ง2อย่างนะครับโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลง World Boss ให้ดูแล้วกันนะครับ World Boss เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะลงเป็นที่มีติดดาวนะ ก็คือบอสวันนี้นะครับ มันจะให้ของได้เยอะดีนะครับ ก็เลยว่ากะจะลงมันซะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อนนะครับ ทีมที่ผมจะเอาไปเนี่ย เจ้า Cloud Obsidian เนี่ยมันจะได้เปรียบถ้าใช้ฮีโร่พลังงานแต่ผมไม่สนครับ ผมจะเอา <laughs> สไปดี้นะครับที่โจมตีกายภาพไปสู้เลยแล้วกันนะครับ นะครับ เอาไปขิง เอาไปขิง เอาไปเกทับหน่อยนะครับ ผมจะใช้อะไรเดียใช้ ไอ้นี้ดีกว่ามา ก็คือจะทำ เขาเรียกอะไรไม่ใช่อีเวนต์ทำ quest ด้วยนะครับ มันจะต้องใช้ฮักบัตเตอร์นะครับเข้าทีมเพื่อให้เสร็จ quest นะครับ ผมจะเอาวูล์ฟเวอรีนออกแล้วกันนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น Spider-Man นะครับ อยู่ไหนเอ้ย นี่ไง ลืมเปลี่ยนชุดดำนะครับ จะตีบอสนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดดำดีกว่า นอกจาก skill แล้วนะครับ ที่เหมาะเอาไว้ตีบอสก็คือยังมี buff ของยูนิฟอร์มด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ จริงๆมันจะคล้ายๆกันเลยนะ buff ยูนิฟอร์มเนี่ยนะครับ <coughs> จะคล้ายๆตรงที่ ค่า critical กับอัตราหลบหลีกเนี่ยก็คือจะมีเหมือนกันเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ส่วนชุดดำเนี่ยมันจะมีความได้เปรียบตรงที่ความเสียหาย cri นะครับ เพิ่มอีก 50% สำหรับใครที่ของน้อยอะไรน้อยเนี่ย การ์ดยังไม่แน่นเนี่ย มันก็จะมาช่วยเสริมในเรื่องของ damage cri ขึ้นมานะครับ ก็ทำการใส่ชุดดำไปก่อนครับ วิธีกดอ่ะเหมือนกันเลยครับผม skill นะ ผมขอไปแบบนี้ดีกว่าแล้วก็คือตอนนี้ค่าพลังแบบเยอะมากอ่ะ เยอะเกินเวอร์มากๆ เพราะว่าเคเซนมันมา buff พลังโจมตีกายภาพให้ไง ก็ Spider-Man ตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ ส่วนสไตรเกอร์ก็ประมาณนี้ครับ ลุย อันนี้คือลงบอสครั้งแรกเลยนะ เพิ่งดูหนังมาเมื่อวานใช่ไหม แล้วก็กลับมาหลับยาวเลยครับ วันนี้มาลงบอสเลย <laughs> ซื้อยูนิฟอร์มปุ๊บมาลงบอสเลยนะครับ มาครับผมคาวออฟซิเดียนครับ <coughs> วิธีกด skill นะครับก็กด3กด4นะครับ3 4 5นะครับ3ให้มันง้างให้เสร็จแล้วก็4แล้วก็5นะครับ แบบนี้เลยนะครับติด one time ตรงที่ skill 5พอดีนะครับ นี่แล้วก็3ง้างก่อนครับแล้วก็ไปปุ๊บแล้วก็4แล้วก็5ครับ ปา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 แรงนะครับแรง เอาใหม่เอาใหม่ง้าง3 4 5นี่ครับติด one time 5พอดีปาปาปา ถ้า6มาก็คือ3 4 6 5อย่างนี้ครับโอเค <laughs> บอสเปลี่ยน phase พอดี มาทันไหมเนี่ย cooldown กด skill พันธมิตรไปนะครับ3 4 5มาไม่ทันครับสวยแล้ว <laughs> ก็มันไล่เวทไปนะครับ skill ที่4เนี่ยก็จะมีหมอแปลกออกมาช่วยนะครับ4 5อย่างนี้เลย นี่เป็นไงครับ ง่ายๆมากครับ easy นะครับเห็นไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบอสชั้นแรกๆด้วยแหละแต่เอาจริงๆนะครับถึงแม้ว่าชั้นสูงๆสไปดี้ก็คือ ติด meta เลยครับโกงเข้าขั้นโกงเลยนะสำหรับยูนิฟอร์ม2ชุดเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของลงบอสแล้วกันนะครับสำหรับชุดดำ ส่วนเดี๋ยวชุดแดงเนี่ยเราจะไปสู้กันใน PVP นะครับ ผมจะเอาชุดแดงไปนะครับ คือ สามารถปล่อย auto ได้เลยอะทุกคนคือมันโกงมากจริงๆนะผมจะใช้3ตัวนี้นะครับใช้ตัวแบกของผมเนี่ยก็คือมีวิชั่นมีสไปดี้แล้วก็วูล์ฟเวอรีนนะครับนะก็ไอวิชั่นเนี่ยถ้าเกิดว่ากด skill เองเนี่ยจะเป็นอะไรที่โกงมากครับ จะสามารถเอาชนะได้บางตัวนะเซนที่ผมก็เคยชนะมาแล้วโดยการใช้วิชั่นนะครับผมยังไม่มีเซนที่ต้องบอกว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนั่นแหละนะครับ <laughs> เดี๋ยว Spider-Man นะครับเราจะได้มาเห็นกันนะครับว่าเขาขี้โกงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอเอาวิชั่นตั้งเป็นตัวแรกก่อนนะครับ จีนเกรย์เหรอครับจีนเกรย์ก็เป็นปัญหาเหมือนกันอยู่นะ ผมว่าวิชั่นน่าจะแพ้จีนเกรย์อยู่นะครับ ตายไหม วิชั่นอะหมายถึงวิชั่นอะ โอเคจีนเกรย์ จีนเกรย์เกิดใหม่ครับจีนเกรย์มี2ชีวิตนะ มาครับนี่ครับความโกงของสไปดี้มาแล้วครับ เป็นไงใยแมงมุมแล้วก็สี <laughs> โอ้โห คือมันสามารถกด skill auto แบบขี้โกงได้เลยอะนะครับปล่อย auto ได้เลยมันจะกด4กับกด5ครับ กด4เนี่ยคือไร้ตัวตนนะครับหายไปจากโลกนี้เลยนะครับเพื่อนเล็งไม่ได้นะ แล้วก็พอออกมาก็ skill 5นะครับเนี่ยเหวี่ยงรถตำรวจเนี่ยเห็นไหม ขี้โกงมากๆครับ <laughs> โคตรแรงเลย นะครับบอกเลยว่ายูนิฟอร์มนี้คือติด meta จริงครับนี่ครับเจอทีมที่มีสไปดี้ เดี๋ยวมาวัดกันบ้างนะครับว่าของใครมันจะแน่กว่ากันนะ นะครับได้รู้เรื่องไปเลยนะครับ รู้เรื่องรู้ราวแน่นอน ได้วิชั่นสู้ไปก่อนครับ ตอนนี้ผมปล่อย auto เลยนะผมจะไม่กดอะไรทั้งสิ้นนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ไกลแค่ไหนนะครับ เฮ้ยเซอร์ซี่ นางทำนั้นไม่ได้นะนาง <laughs> เรียบร้อยครับเอารถตำรวจตบหน้ามัน นี่ครับ ย่องครับย่องเบาย่องเบายังไงเรียบร้อยครับโอ้โหเซอร์ซี่ยังไง นี่ครับย่องกันแล้วผัดกันย่องครับผัดกันย่องโอ้โหมันโอ้โหผู้ชมครับเขาเหวี่ยงก่อน เขาเหวี่ยงก่อนทีนี้ผมปล่อย auto วูล์ฟเวอรีนเลยนะดูดิว่าจะสู้ Spider-Man ได้ไหม วูล์ฟเวอรีน สู้ได้ไหมวูล์ฟเวอรีนสะท้อนไปสะท้อนไปโอ้โหผู้ชมดูดิครับ วูล์ฟเวอรีนยังเอาไม่อยู่นะครับ อาจจะอยู่ที่จังหวะอะไรด้วยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งนี้นะก็คือเมื่อกี้ปล่อย auto นะแต่ถ้าเล่นเองเนี่ย ผมว่ามีโอกาสชนะสูงนะครับ เมื่อกี้ถามว่า Spider-Man ผมถึงแพ้ Spider-Man เขานะครับเพราะว่า เลือดมันน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับมันเสียเปรียบอยู่แล้วตอนแรกนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาสู้กับทีมนี้ดูนะครับ เจอ Spider-Man ด้วยกันเนี่ยต้องอยู่ที่ความพร้อมของ skill นะครับใครเริ่มก่อนเนี่ยน่าจะได้เปรียบกว่านะครับเมื่อกี้คงจะติด cooldown ด้วย ครับตอนนี้ก็ให้วิชั่นกับเซนที่ตบไปก่อนนะครับ สู้กันไปโอ้โหวิชั่น เอาเขาเรียกอะไรเอาชีวิตเซนที่ไปหนึ่งชีวิตแล้วนะครับ นี่ครับ Spider-Man ตบเซนที่ป้าบป้าบป้าบย่องครับย่องเบาครับย่องเบาเรียบร้อยครับ เห็นไหม <laughs> คือตบเซนที่แบบ easy เลยอ่ะ Spider-Man อ่ะเป็นตัวฟรีคุณผู้ชมครับเป็นตัวฟรีที่แบบง่ายมากอ่ะ เซนที่เนี่ยใช้ของเยอะ Spider-Man ไม่ได้ใช้ของเยอะเท่าเซนที่นะ โกลไรเดอร์อ่ะก็เท่านั้นครับเห็นไหม Spider-Man แบกสบายครับทุกคนนะ ก็โอเคครับผมก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้แหละคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับหรือว่าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับนะว่าอยากให้อัดคลิปเกมนี้ลงบ้างอะไรบ้างนะเผื่อมีใครเล่นอยู่ด้วยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับ bestevil สวัสดีครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะ นี่ครับ เป็น skin เป็นเขาเรียกอะไร สวยๆนะครับ สวยๆนะครับชักใยสวยๆนะครับคือสามารถกดดูได้นะเพราะว่าผมทำเป็น tier 3แล้วนะครับ นี่ครับก็จะเปลี่ยนชุดไปเห็นไหม ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับนี่เขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นแอนิเมชันตอนที่เลื่อน tier 3นะครับ <laughs> เท่านี้แหละนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเค